หากเครื่องมือไม่เจออุปกรณ์หล่นหายหยิบใช้งานไม่สะดวก ต้องนี่เลย กล่องเครื่องมือ 20 นิ้วรุ่น 3 ลิ้นชักเปิดบนได้สีดำที่ JBUYNOW ขนาดสินค้ากว้าง 22 เซนติเมตร ยาว 51 เซนติเมตร สูง 30 เซนติเมตร หนัก 7.6 กิโลกรัม มีหูหิ้วสำหรับยกเคลื่อนย้าย โครงผลิตจากวัสดุเหล็กรีดเย็น เกรด SPCC โครงสร้างหนา 0.9 mm ทนทาน มาพร้อมแผ่นรองลิ้นชัก EVA ช่วยกันกระแทกเมื่อวางเครื่องมือ ขนาดลิ้นชักทั้ง 2 ชั้น กว้าง 18 เซนติเมตร ยาว 45 เซนติเมตร ลึก 4 เซนติเมตร หนา 0.75 mm ลิ้นชักรางสไลด์ลูกปืนขนาด 22 mm รับน้ำหนักได้ชั้นละ 10 กิโลกรัม ชั้นแบบเปิดด้านบนกว้าง 21 เซนติเมตร ยาว 50 เซนติเมตร ลึก 7 เซนติเมตร มาพร้อมตัวล็อกเหล็ก 2 จุดแน่นหนา มีกุญแจสำหรับล็อกแบบอัตโนมัติ วิธีล็อกให้ดันลิ้นชักเข้าไปจนสุด จากนั้นปิดฝาด้านบนและบิดกุญแจเพียงเท่านี้ชั้นจะล็อกทั้งหมดโดยอัตโนมัติ ไม่สามารถไหลออกมาได้แล้ว จุของได้เยอะ เก็บเครื่องมือได้เป็นระเบียบ หยิบใช้งานง่าย เคลื่อนย้ายสะดวก สินค้าผลิตจากเหล็กคุณภาพดีแข็งแรง คุ้มค่าเกินราคา สนใจสินค้าสั่งเลยได้ที่ JBUYNOW